สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วงนี้อากาศหนาวนะครับ ปัญหาที่ผู้คนปลูกบอนสีเจอกันมากที่สุดนั่นก็คือบอนสีอาการลงหัวนะครับผมหลายๆท่านก็เจอประสบกับปัญหานี้อยู่นะครับผมซึ่งหนึ่งในนั้นผมก็เจอกันนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคดีๆซึ่งผมทำการทดลอง ในการปลูกแล้วค่อนข้างที่จะได้ผลดีทีเดียวนะครับผมสำหรับ บอนสีฮกหลงที่ผมทำไว้นะครับหัวเดียวนะครับผมสามารถที่จะ ขยายได้ถึง20ต้นได้เลยนะครับผมวันนี้จะรื้อให้ดูนะครับก่อนที่จะรื้อให้ดูนะครับมาเปรียบเทียบ ให้เบิ่งบอนอื่นก่อนนะครับผมที่ทำในลักษณะเดียวกันนี่นะครับแต่ว่าถ้าท่านใดชอบไม้ที่กัดสีสวยเลยนะครับบ่ต้องไปตัดจอมออกนะครับผมวางหัวไว้แล้วเพิ่นจะงอกขึ้นมาสีสวยแบบนี้แต่ว่าจะบ่ได้หลายต้นนะครับได้แค่ต้นเดียวเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสีสวยมากๆเลยครับผมในการงอกขึ้นมานั่นเองนะครับวันนี้ที่ทำคลิปขึ้นมานะครับผมอยาก ให้ทุกท่านนั้นบ่ต้องตกใจนะครับถ้าบอนสีลงหัวแล้วนะครับ ให้ท่านนั้นทำการตัดจอมออกนะครับผมโดยที่บอนสีฮกหลงนั่นจะทำง่ายนะครับผมโดยมาให้เบิ่งต้นนี้เป็นหลักนะครับ หัวนี้นะครับผมงอกประมาณเกือบ20ต้นเลยนะครับเดี๋ยวเลือกให้ดูนะครับผมนี่ครับเดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งนะครับผมเพราะว่ามื้อนี้นะครับจะเปลี่ยนดินเพิ่นนะครับผมเนื่องจาก ดินที่ใช้อยู่นั้นเริ่มเนียนแล้วนะครับผมจะทำการเปลี่ยนดินเพื่อให้เพิ่นขยายตัวได้ดีนั่นเองนะครับผมเอามาสาธิตให้เบิ่งนะครับผมเนื่องจากบอนสีฮกหลงนั้นมีอยู่ทั่วไปนะครับท่านสามารถที่จะทำตามได้เลยนะครับแต่ว่าหัวนี้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมทุกท่าน นี่ครับพอล้างออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเพิ่นจะมีการแบ่งเซลล์หัวออกไปนะครับผมนี่แล้วก็จะมีเป็นแตกหน่อไปเรื่อยๆนะครับผม จากหัวเดียวเห็นบ่ครับผมเพิ่นจะมีการแบ่งหัวไปเรื่อยนะครับสำหรับท่านใดที่คิดว่า ซื้อไปแล้วได้หัวเดียวจริงๆบ่แม่นนะครับผมเนื่องจากเพิ่นมีการแบ่งหัวไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวหัวน้อยๆนี่เพิ่นก็จะขยายขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับเวลาที่ผ่านไปก็จะ กลายเป็นกอใหญ่แล้วก็จะมีหัวเยอะนั่นเองนะครับผมทุกท่านนี่หัวเดียวค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมได้เป็น20ต้นเลยนะครับผมหัวนี้เป็นหัวตัวอย่างหนึ่งนะครับแต่เทคนิคดีๆนะครับผมที่จะมาบอกวันนี้นะครับผมคือให้ทำตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับท่านใดฟุกๆหน่อยก็จะได้ เกือบ20ต้นอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูวิธีการทำนะครับ ครับอันดับแรกเราตัดตรงจอบนี้ออกได้เลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่าจะทำให้แตกหลายต้นนั่นเองนะครับตรงไส้ตะเกียงตรงนี้นะครับผม นี่ตัดออกให้หมดเลยนะครับผมบ่ว่าบอนประเภทใดนะครับผมแล้วค่อยชำลงไปในกระถางนะครับผม1หัวต่อ1กระถางนะครับผมเนื่องจากจะทำให้เพิ่นงอกได้ดีนั่นเองนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับผมที่ซื้อดินทางสวนไปนะครับผมมีบอนลงหัวสามารถที่จะทำตามนี้ได้เลยนะครับผมเนื่องจากถ้าใครไม่มีนะครับผมก็ เอาใบก้ามปูหมักก็ได้นะครับผมทุกท่านนี่ที่เป็นละเอียดแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งไปใส่น้ำก็ได้นะครับผมหรือว่าใส่น้ำพอชุ่มๆก็ได้นะครับ นี่ทำไว้ตามนี้เลยนะครับผมเราจะได้ หลายต้นนะครับผมสำหรับมีหัวเดียวนะครับ ท่านใดที่มีบอนไม่เยอะนะครับผมก็ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าชำหลายๆหัวนะครับ เพิ่นจะงอกบ่ค่อยเต็มที่นะครับผมจากที่ผมสังเกตเบิ่งนะครับ ถ้า 1 ต้น 1 หัวต่อ 1 กระถางนั้นจะค่อนข้างที่จะงอกดีเหมือนต้นที่สาธิตให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ นี่ท่านเบิ่งเพชรพันล้านนะครับผมมี 5 ต้นขึ้นนะครับผมอย่างน้อยๆนะครับได้ 4-5 ต้นอยู่แล้วนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับเป็น10เลยนะครับผมนี่ เห็นบ่ครับหัวเดียวนะครับผมทำในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ใช้กระถาง2ก็ได้นะครับถึงกระถาง4นะครับผมทุกท่าน แล้วค่อยเปลี่ยนกระถางเรื่อยๆก็ได้นะครับนี่มีการไล่กัดสีขึ้นมาแล้วนะครับประมาณ1เดือนท่านจะได้ต้นไม้เพิ่มไปเป็น10เลยนะครับผมสำหรับ คลิปดีๆนะครับนำมาให้ทุกท่านนั้นได้รับชมกันนะครับผมบางท่านนะครับผมรวมหลายๆต้นพร้อมกันนะครับผมเนาะเพิ่นจะเกิดการแย่งสารอาหารกันนะครับผมแต่ว่าก็งอกดีคือกันนะครับผมทุกท่านเพียงแต่ว่าอาจจะงอกบ่หลายต้นเท่าที่แยกเดี่ยวๆนะครับผมอันนี้นำมาเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านนั้นได้ไปตัดสินใจนะครับผมในการทำนะครับผมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับเผื่อท่านใดอยากทำตามนะครับอันนี้ก็หัวเดียวคือกันเด้อครับผมต้นเป็น10เลยนะครับผมแต่ว่าสำหรับกระถางนี้ บ่ได้ลื้อให้เบิ่งเด้อครับผมทุกท่านเนื่องจากยังบ่ทันได้เวลาอันสมควรนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ใช้เวลาอีก 5-6 เดือนนะครับผม เวลา 5-6 เดือนขึ้นไปนะครับเพื่อนก็จะเริ่มไล่กัดสีไปอันนี้ก็พร้อมที่จะขายหรือว่าท่านใดสนใจนะครับผมอยากได้แบบสวยๆไปเลยไปตั้งประดับไปตั้งโชว์เลยก็ติดต่อมาได้ที่ 082 569 8645 นะครับยินดีบริการจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมสำหรับบอนเทพๆต่างๆนะครับผมทุกท่านกำลังไล่งอกขึ้นมาแล้วนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นบอนตัวหนึ่งที่สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมต้นนี้งอกขึ้นมา3ต้นแต่ว่าใบยังบกกลางนะครับอันนี้จะแยกกระถางไว้เลยนะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่มารับชมถึงตรงนี้นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ปลูกบอนสีเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ